นะ เมื่อดีอกดีใจก็เปิดโชค เปิดลาภ เปิดบารมีให้ลูกให้หลานเนาะ วันนี้มีหวยลาวเนาะ ขอหวยลาวแม่ย่าหน่อยเด้อ
สวัสดีทุกคน สวัสดี FC ทุกท่าน เรามาดูดินแดนเขาเรียกว่าละลุนะครับ ทุกคน ไดละลุนะ สวัสดีครับ อาจารย์ปูเป้
สวัสดีเจ้า
มาดูอะไรครับ สวัสดีครับ อาจารย์ทั้งสองท่านเลยครับ วันนี้พามาดูอะไรนี่
มาดูเมืองละลุเจ้า
ละลุ
มันเป็นละลุดินแดนมหัศจรรย์
ครับ
เหมือนอีกมิติหนึ่งเลยอะ ที่เราเข้ามาเนี่ย มันแปลกมากเลย
ขนลุกเลย
ใช่ มันเป็นครั้งแรกที่เราได้มาชมนะครับ
แล้วดูมัน
เป็นความสวยงามธรรมชาติที่
เกิดขึ้นเองเนาะ ไม่ได้สร้างมา
เกิดขึ้นเอง แล้วก็หินนะมันแข็งมาก เหมือนกับแบบว่ามันยังไงอะ เหมือนกระดาษทรายเนาะ
ครับ อาจารย์ปูเป้กับอาจารย์ปู
ตาไฟ
ปูตาไฟนะครับ วันนี้เรามาลงเรืออันเดียวกัน อยู่ด้วยกันทั้ง 2-3 วันนะครับ วันนี้ก็อยู่ด้วยกันอีก เราไปดูด้วยกันครับ อาจารย์ปู ไปดูด้วยกันครับ ฝากติดตามนะครับ ทั้งปูเป้ด้วยนะครับ เรามาดูแดนละลุนะครับ ให้ดูนะครับ บางทีก็เหมือนจอมปลวกเลยนะครับทุกคน ดูเหมือนทองอร่ามเลย เดี๋ยวเราไปดูทีมงานไปก่อนนู่นนะครับ ไปเลยครับทุกคน ใครเคยเห็น เดี๋ยวพาไปดูสดๆ เดี๋ยวจะเก็บคลิปไปดูด้วยนะครับ นี่ครับ ดินแดนละลุ เหมือนปราสาทเลยนะทุกคน นี่
ผมอธิบายอย่างนี้เนาะ มันเป็นดินกรวด มันมีกรวดแดง
เอาดู นี่คือมันเป็นอย่างนี้นะครับทุกคน ดูคืออะไร สระแก้วน่าจะเคยเห็นนะครับ
ขนาดอันเล็กๆ นะครับ อันเล็กๆ
เหมือนเมืองโบราณเลยนะ <coughs> สวัสดีครับปู่ โอ้โห เหลืองอร่ามเลย
ครับผม ครับ สวัสดีครับ
ครับ คืออะไรปู่ เล่าให้ฟังนิดนึงครับ
ผมชื่อโหราจารย์พรหมมุนีครับ
ครับผม
นะ ผมได้มาศึกษา ณ ถิ่นอริยะแห่งนี้ ก็ภูมิตรงนี้เขาเรียกว่าดินแดนมหัศจรรย์ครับ ในยุคสมัยก่อนคนโบราณเขาเคยมาขุดเอาดินแถวนี้แหละครับ ไปปั้นหม้อ ปั้นไห ขุดนานต่อนานแล้วก็เลยดินก็เลยทรุดตัวลงเป็นเจดีย์
ครับ
เป็นทิวทัศน์สวยงามแบบนี้แหละครับ
เป็นแบบนี้เลย
ครับ
โอ้
ไปเรื่อยๆ นะครับ
เขาเหมือนแหล่งท่องเที่ยวอย่างดีเลยตัวนี้
ครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวอย่างดีเลย
ตกลงลืมไมค์ใช่ไหม ใช่เอามาไหม
ไม่ได้เอามา
อันนี้คือนี่ว่าป้ายเขาจ้ะ
ครับ ป้ายเขา
นี่คือคนครับ อ่านว่าละลุ ละลุ ละลุนะครับ ละลุนะครับ ละลุ ทางภาษา อ๋อ เดี๋ยว
เนี่ยเอา
เอา
ปูเอาตรงนี้ได้ไหมให้เห็นบ้านละลุอ่ะ
โอ้โหสวยงามมากทุกคน ละลุละลุ นี่ครับ
บอกพ่อครูเป็นพระเอกหมอเราไม่
ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยเพราะว่าถ้าดูลักษณะจะน่าจะเป็นโพรงเนาะท่านผู้ชม
โอ้โห โอ้โห
มา
มันถึงลุกลงมา
เดี๋ยวเราจะมาขอแม่ธรณีนะครับอธิษฐานจิตแม่ธรณีเปิด
เปิด ครับเปิด
ทับ
ชะตาเปิดภูมิเปิดภูมิครับ
เปิดภูมิ
เป้มา
มากับอาจารย์
อาจารย์เกจิอาจารย์มาหมดเลยครับวันนี้นางรำด้วยนะครับ
หลายๆท่านวันนี้ครับ ชุดนางรำเปิดภูมิเพื่อให้ ตรงนี้เปิดเป็น
อาจารย์ แม่ครูจุฬามณีมายืนโอมเปิดปังปังเฮงรวยเปิดบุญเข้ามา
ครับให้เฮง
ไม่ได้ร้องโอมนะของเราไม่ใช่ศาสตร์ร้องโอม
ครับนี่ครับ ละลุกละลุกดินแดนมหัศจรรย์
เชิญตรงนี้เนาะจะได้บอกข่าวบอกคุณเจ้าที่เจ้า
ครับถ้ามันตาม
อ่ะ
เจ้าน้องเจ้าของเจ้าบึง
ขอบคุณเจ้าที่แห่งนี้มาเชิญอาจารย์ปูเป้
แต่ตรงนี้ตาพญา
ตลอดพ้น
มาฝัง
ตรงนี้
เจ้าน้ำเจ้าท่าเจ้าไรเจ้านาต่างๆที่
เขา
เออตัวนี้สวยนะครับทุกคน
ประทับอยู่ตรงนี้
ย่าสวยจัง
ว่าลูกหลานได้มาเพื่อประกอบการที่จะทำให้ที่นี่เจริญรุ่งเรือง
ครับ เมื่อเช้าเราไปทับราชตรงนี้ไม่ใช่ครับท่านผู้ชม ไม่ใช่ทับราชเนาะตรงนี้ตำบลอะไรนะ
ตำบลทับราชจ้ะ
ทับราชเหมือนกันอ๋อทับราชถูกแล้วครับเมื่อเช้าไปทับราชแล้วมาอีกตำบลหนึ่งแล้วกลับมาตำบลหนึ่งแล้วตรง
จ้ะ
ขอบอก
นี้เราก็
ตำบลเดียวกันหมดเลยจ้ะ
ภูมิเจ้าประตูท่านก่อนเนาะ
ตำบลเดียวโอเคนะครับ
อ๋อ
หมู่บ้านเดียวกัน
ท่านผู้ชม
สาธุอิติสุขโตอะระหังพุทโธ
เดี๋ยวจะเพิ่งดิครู พร้อม
เดี๋ยว
นะโมพุทธายะปัทวีคงคาพระภูมิเทวาขมามิหัง
จะไม่พร้อมกัน
โอมอัคคีคงคานังวายโยอาโปธรณีนมพัทธะ คณะพดงเจ้าหน้าที่ประตูท่านอยู่หรือยังสัญญากตังโรกังกวิทู สาธุสาธุเสด็จแม่พระธรณีเจ้าขาอยู่แล้วหรือยังสัญญากตังโรกังกวิทู เสด็จแม่วันนี้เป็นวันดีวันดิถีล้ำเลิศ วันถือกำเนิดมหามงคลที่ลูกหลานทุกสายยามบารมีน้อมกายวาจาใจกราบอภิวาทลงแผ่นดินตรงนี้เพื่อบอกกล่าวต่อภูมิสถานที่ปกปักที่รักษาที่ทรงสิงสถิต เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าห้วยเจ้าหนองเจ้าคลองเจ้าบึงเจ้าน้ำเจ้าท่าเจ้าไร่เจ้านาเจ้าถนนหนทางลุกขเทวดากาเทวดาภูมิเทวดา ที่ทรงสิงสถิตจงสดับจงรับรู้วันนี้ลูกหลานน้อมกายวาจาใจกราบผ่านองค์แม่พระธรณีเจ้าผู้เป็นใหญ่ในพื้นแผ่นดินปู่นาคีนาคะนาคริยะที่ทรงสิงสถิตอยู่ในห้วยหนองคลองบึงให้สดับให้รับรู้ในการที่ลูกหลานน้อมกายวาจาใจบอกกล่าวเพื่อเข้ามาทำคอนเทนต์มาสร้างสีสันให้ตรงนี้เจริญรุ่งเรืองทัดเทียมบุญเทียมบารมีของท่านจึงอย่าได้ตกหมกตกใจสิ่งหนึ่งประการใดที่ลูกหลานกระทำมิชอบประกอบไปด้วยความไม่ดีเป็นเหตุให้ขุ่นข้องมองใจ ขอท่านจงงดโทษละเว้นโทษจงอโหสิกรรมได้เปิดดวงจิตดวงใจดวงบุญดวงบารมีดวงชะตาราศีให้มาก่อกำเนิดให้มาเกิดให้ทับขันเพื่อบ่มเพาะสถานที่ตรงนี้ให้เจริญรุ่งเรืองไปในทิศทั้งสี่บัดนี้พ่อครูศิวโรโพธิญาณอาจารย์แม่จุฬามณีอยู่ตรงนี้มีอะไรจะกล่าวบอกท่านไหม
ขอ สักการะเทวะณองค์การแห่งนี้พระแม่ธรณีทั้ง15ภาค15ปางนะวันนี้คณะโหราจารย์ ทั้งปู่นะ ฤาษีตาไฟและ แม่ครูปูเป้นะฮะอาจารย์ปูเป้และก็แม่ครู อัญญานะฮะและก็พ่อพำ
ยะสะ
ยะสะนะฮะและก็ นางลำดวงเดียน กับนางลำดวงดาว ได้มาทำพิธีกรรมพิธีการนะขอสักการะเปิดภูมิแห่งนี้ ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ภูมิเจ้าที่เจ้าทางเจ้าทุ่งเจ้าท่าเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าห้วยเจ้าหนองเจ้าคลองเจ้าบึงแห่งนี้ ภูมิอารักษ์ รุกขเทวาที่สิงสถิตอยู่ใน
สดสด
ระรุดินแดนมหัศจรรย์แห่งนี้วันนี้พวกคณะอาจารย์ ข้าพเจ้ามาน้อมเกล้าขออาราธนาเปิด บอกกล่าวภูมิเจ้าที่เจ้าทางแห่งนี้ ให้เปิด กล้องดังกังวานทั้งสามภพสามภูมิเปิดให้ผู้คนหลั่งไหลมาเทมาทุกทิศทุกทางมาเที่ยวมาชมมาสักการะมาขอพร ขอเดชะพระแม่ธรณีและเทพพรหมเทวาที่สิงสถิตอยู่ตามดินแดนมหัศจรรย์ไม่ว่าเทวดา ที่สิงสถิตอยู่บนต้นไม้ยอดกอหญ้านี่ก็ดีหรือว่าเทวดาที่สัญจรไปมาอยู่ในรูปประพบนามประพบแห่งนี้ก็ดีขอจงเสด็จมาเป็นสักขีองค์พยานในพิธีกรรมพิธีการบอกกล่าวในวันนี้
สดสด
เปิด ม่านมงคลชัยให้กับคณะอาจารย์ที่มา อธิษฐานจิตและดินแดนแห่งนี้เกิดอิทธิฤทธิ์บุญญฤทธิ์ และความสำเร็จ สมความมุ่งมั่นที่ท่านได้ตั้งใจปฏิภาณมากำหนดจิตอธิษฐานแห่งนี้จงบังเกิดณบัดนี้ด้วยเทอญขอสั่งหน่อย
นะเปิดบุญฮูเปิดบารมีพุทธเปิดศาสนาทาเปิดจิตยะเปิดธรรม เปิดโลกเปิดจิตเปิดธรรมครอบจักรวาลด้วยนะโมพุทธายะ เสด็จแม่เจ้า จงมาเป็นสักขีพยานมาอภิบาลพรเลิศ มาก่อกำเนิดความเป็นเดชเป็นเดชะเป็นมงคลมหามงคลแก่ปวงข้าทั้งหลาย
แม่ครู แม่ครูอัญญาต่อ
ด้วยเท
แม่ครูอัญญา
ิน
เปิดต่อแล้วก็ปู่ฤาษีแล้วก็ปู่เป้เปิดทุกคนนะฮะ
พุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดข้าพเจ้าขอเปิด เปิดธรณีสารณสถานที่แห่งนี้เมกะมุอุเมกะมุอุธรณียมาตาธรณียมาตา ข้าพเจ้าขอเปิดธรณีสารณการบัดนี้ ขอบารมีของพระแม่ธรณี และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ดูแลณสถานที่แห่งนี้ได้เปิดทิศเปิดทางเปิดทั้ง16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน14เมืองบาดาล เปิดโชคเปิดลาภเปิดญาณเปิดบารมีข้าพเจ้าขออนุญาตจะทำการสิ่งใดขอให้เกิดความขลังความศักดิ์สิทธิ์หากข้าพเจ้าทำการผิดพลาดพลั้งไป ก็ขอ ให้ท่านได้อโหสิกรรมให้แก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย หากข้าพเจ้าทำดีแล้วไซร้ก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายณสถานที่แห่งนี้ได้อำนวยอวยชัยแก่ข้าพเจ้า และทีมงานที่มาร่วมกันทุกๆคนได้มีโชคมีลาภกลับไปอยู่เย็นเป็นสุขด้วยเถิด
สาธุ
สักการะกิจพินิจจำนงผิดสิ่งประสงค์ใดผิดพลาดหรือพลาดเกิน ขออย่าทรงขาดซึ่งพระเมตตาขอทรงพระกรุณา ได้โปรดประทานพร
สาธุแม่อัญญาให้พรด้วยครับแม่ครู
ไม่ได้แล้ว
ดีอกดีใจที่ได้กลับบ้านเก่าเนาะ
ดีใจนะครับ
พร้อมด้วย
ดีใจเลยองค์ลง
สายยาบารมีทุกสายยาน มาเพื่อบ่มเพาะ
อันนี้เป็นความเชื่อ
โปรดใช้วิจารณญาณการรับชมนะครับบางทีภูมิที่
โปรด
มาเจอ
แม่ครูอัญญานะครับ
ถามถาม
หลังจากที่เรา
ครับ
ถาม
แค่
ปิติ
ถาม
แต่งตัวมา
ถามดูว่าใคร
นะ
ถามถาม
องค์แม่ย่า
อยากได้อะไร
ดูว่าถาม
เกิดปิติท่าน
แม่เอาในมือ
ถามดู
ได้มาดินแดน
มาที่ไอเนี้ยก็ดีก็ดี
เก่าของท่านที่เคยอยู่ที่นี่นะฮะ ที่เคยอยู่ที่นี่มานานและตามหามานานหลายสิบปีนะฮะ
อืม
เที่ยวชม
อ้าวเกิดปิติ
ก็ได้ขอ ขมาลาโทษ
สัพพตตรายรมหรปันปุโรเยตมหาบารมีองค์พระเมยาได้กลับมาภูมิเก่าภูมิแก่
นะที่เห็นนะครับ เชื่อเราอย่าลบหลู่
วันนี้แม่ยาดีอกดีใจนะ
เป็นความเชื่อ
เมื่อดีอกดีใจก็เปิดโชคเปิดลาภเปิดบารมีให้ลูกให้หลานเอาวันนี้มีหวยลาวเนาะ
ส่วนบุคคล
วันนี้หวยลาว
ขอหวยลาวแม่ยาหน่อยเด้อแม่ยาเอ้ยประทานให้ลูกให้หลานหน่อยเด้อ
ใช่
นี่ดินแดนมหัศจรรย์ดินแดนมหัศจรรย์และลุกนะครับ
ซ้ำปูนตา
ลูกหลานทำอะไรผิดในภพภูมิเก่าในภพภูมิเดิมก็ขอให้ขออโหสิกรรมเนาะในภพนี้ในชาตินี้ขอให้เปิดภพภูมิเปิดสมบัติให้ทุกสิ่งทุกอย่างณบัดนี้เนาะ
สระแก้วจังหวัดศรีสะเกษ
ลูกหลานพูดห้องวิธีการเนาะ
ใช่เปิดทั้งแปดทิศให้หลั่งไหลเข้ามาเลย
เปิดให้ละ 24
ค่ะ
24เลขลาวนะฮะ24
ถ้ามีสามนี่เหมือนที่ปูเป้เห็นเมื่อ
เด้ อ
24
เช้านี้
เอ้า8
248 นะ
แปดโอ้โห
8
248
เลขที่นี่เขียนอยู่วัดสะดอกกอเมื่อวาน 248
248 เลขลาววันนี้นะฮะ
248
แฟนคลับแฟนเพจกดไลค์กดแชร์
8
ไม่ตัว
อ้าว
อ้าวเรา
เองเลย
อาจารย์ปูเป้หน่อย อาจารย์ปูเป้ต่อ
รวย รวย รวย
พิมพ์แบ่งกันนะทุกคน 248 นะครับ
ค่ะ ปูเป้นะเจ้า ก็วันนี้ก็ได้มา ณ สถานที่ตรงนี้คือละลุนะเจ้า ก็มีความที่เห็นเหมือนมีอีกมิติหนึ่ง วันนี้ก็ได้มาอยู่ที่นี่ ก็แปลกหูแปลกต๋า เป็นครั้งแรกที่มานะคะ ก็วันนี้ก็ขอมาที่ข้าพเจ้า นางสาวบุณิกา พงษ์คำด้วงนะเจ้า และก็คณะทีมที่มา ณ ดินแดนแห่งนี้ ก็ขอฝากแม่ธรณี สิ่งศักดิ์สิทธิ์และดินแดนตรงนี้ที่ดั้งเก่า จุดเดิมของเดิม ไม่ว่าอะไรก็ตาม อดีตชาติ ที่ทุกคนมาในวันนี้ ก็มาขอขมากรรมที่ได้ทำจองจำที่นี่ ไม่ว่าจะภพไหน ชาติไหน ณ ปัจจุบันนี้ ก็ขอให้พวกเรามาที่นี้ก็ขออโหสิกรรม กรรมใดๆ ที่ได้ทำไว้ มโนกรรม วจีกรรม กายกรรมที่ได้ทำไว้ ขอให้ขมากรรม ณ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ขอให้แปดทิศเปิดภพภูมิทั้งสามแดนโลกธาตุ ให้ตั้งแต่บัดนี้มีแต่ความมั่งคั่ง มีแต่ความร่ำรวย เป็นเศรษฐี มหาเศรษฐี อภิมหาเศรษฐี ณ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปค่ะ สาธุ สาธุ สาธุ
รวย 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 สาธุ
วันนี้ข้าพเจ้าได้มาสักการะ ณ ดินแดนแห่งนี้ที่เป็นดินแดนแห่งอารยธรรมโบราณ วันนี้ข้าพเจ้าขอเปิดภพเปิดภูมิ เปิดวังบาดาล เปิดพื้นพระแม่ธรณี เปิด 16 ห้องช่องชั้นฟ้า วันนี้ลูกหลานทั้งหลายสายญาณได้มากราบสักการะบ้านเมืองเก่าในวันนี้ ขอภูมิที่ภูมิทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย มาอวยพรชัยให้ลูกหลานทั้งหลาย ขอให้โชคดี โชคดีทั้งไปทั้งกลับ มีทรัพย์เหลือกินเหลือใช้ หมดหนี้หมดสิน มีโชคลาภเงินทองหลั่งไหลมามากมาย ร่ำรวยเป็นอริยทรัพย์ทั้งภายนอกและภายใน เป็นมหาเศรษฐี ณ บัดนี้ด้วยเถิด
สาธุ
ครูเรียน
หวยอย่างเดียว
ไม่เป็นไร
จะบอกว่า
ครับ
ตั้งแต่ได้ของไปอ่ะยังไม่ได้ทำบุญให้เขาใช่ไหม
เออ
ของที่เอาไปตรงนั้นนะ สมบัตินั้นอ่ะ
สมบัติที่เราได้กันมาเนี่ยเหรอ
สมบัติที่ได้มาน่ะ
เมื่อกี้ใช่ไหม
ที่วัดอ่ะยังไม่ได้ทำบุญอะไรให้เขา
ก็เป็นหน้าที่ใครที่ได้ครอบครองเนาะที่จะไปทำเอาและบารมีใครถึงก็ได้ของนั้นไปครอง
ใช่
ตอนนี้
ตามสภาวะ
รับรู้รับทราบแล้ว
ก็จะทำเนาะปู่เนาะ
ก็จะกระจายกันทำถ้าได้โชคใหญ่
ได้โชคใหญ่ไม่ยากเปิด
วันนี้เนาะ
โชคใหญ่แล้วนะ
จะมาจุดนี้เลยเนาะ
จะมาจุดนี้เราทำ
ทำนี้อ๋อ
เปิดให้ตรงนี้แหละ
ขอญาณบารมีสดับรับรู้เด้อผู้เป็นเจ้าของ มาสร้างบุญสร้างบารมีกับเราผ่าน
FC นะครับ
ผู้ที่เกื้อกูลสงเคราะห์พระพุทธศาสนาที่เกื้อกูลสงเคราะห์สังคม เกื้อกูลการพิธี
ล็อกเลขลาวไว้เลย
เมื่อวานเราทำพิธีอยู่ที่ปราสาทสระกโพมก็ช่วงลำก็ลงเขียนเลข 248
โอ้248
แล้วก็มาเจอแม่ย่าให้อีกวันนี้ 248
248นะครับทุกคน
แล้วเลขของตัวเองถ้าตัวเองเขียนทีไรจะชอบออกหวยลาว
248 หวยลาว
เย็นนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เย็นนี้
ลูกเพจก็ลองเสี่ยงดูนะคะ
เป็นแนวทาง
เป็นแนวทางความเชื่อส่วนบุคคลนะ
เป็นแค่แนวทางเท่านั้นทุกคนนะครับ
แนวทางเนาะ
ไม่ได้ใบหวยนะคะ
แต่ถ้าถูกมาก็ต่ออีกงวดต่อหน้า
ไอ้ขอบคุณนะท่อง FC วันนี้เนาะเผยแพร่เกียรติภูมิที่งดงาม นำโดยขุมทรัพย์พญานาคอีสานนิว แล้วก็
ขอบคุณมาก
อะไรนะนัด
เนวัดพารวย
จัดให้
นิวัฒจัดให้ แล้วก็อัญญามหาบารมี
แล้วก็อัญญา
แล้วก็ช่องอาจารย์ปูเป้
ค่ะ
อาจารย์นันเดชเนาะอาจารย์แม่ครูจุรามณีพาร่ำพารวย
สาธุ
สาธุ
ก็รับบุญรับพรไปพร้อมๆกันครับ
วันนี้จะมีรำ
วันนี้เดี๋ยวจะมีการรำถวายภูมิเจ้าที่ด้วยค่ะ
จากอ๋อเตรียมติดตามรำด้วยนะทุกคน
ถวายเจ้าภูมิ
ลำเสร็จแล้วก็ขอขมากรรมแล้วก็จบนะแม่เนาะ
ใช่ค่ะ
เป็นวาระสุดท้ายที่เราเคยสลังพังพลาดประมาทล่วงเกินต่าง
ครับทุกคน
ให้เอาสถานที่ตรงนี้เป็นสื่อยาน
ไม่ใช่ง่ายๆที่ทุกคนจะได้รวมตัวกันขนาดนี้
ได้มาที่นี่ไม่ใช่ง่ายเลยครับ
ไม่ได้มา
ถือว่าถึงวาระจริง
ง่ายๆนะ ถือว่าเป็นดินแดนมหัศจรรย์ครับ
ปูลองเล่าให้ฟังไม่ได้มาง่ายๆเลยสถานที่ตรงนี้ครับยากมาก
ท่านไหนที่ได้เลขนี้แล้วมีโชคโอนเป็นสะพานบุญเพื่อที่ว่าจะไปต่อยอดบุญกับการที่ทำบุญให้กับที่ตรงนี้
ขนลุก
นะคะ
เอาไหม จัดบวงสรวงให้เลยเนาะถ้าเผื่อว่า
ให้เลย
ถ้าเข้า
ว่าได้เลขไปแล้วเนาะถ้าใครมีโชคก็ร่วมกัน
ถ้าอยากให้ศาลาเสร็จก็มา
ฝากบุญเนาะ
วันนี้เลยแม่ วันนี้เลยบอกเรา
เริ่มวันนี้เลย
จอเนี่ย
ไว้ลาวเนี่ย
ถวายเปิด
มวยละลูกเลยอย่างนา
ร่วมด้วยที่จะได้สร้างบารมี
ร้อย แสนเลยนะ
อันนี้ร่วมด้วยอะไรคะ
อันนี้คืออะไรคะ
ไอ้ซื้อหวยลาววันนี้
อ๋อ ให้เป้เลยให้เป้เลย
อันนี้
ซื้อกันตรงไรเลยเหรอ
เออ
เอา
เอาตรงไลฟ์สดโซเลยนะ
อันนี้ไว้กระทงเนาะ
ต้องใช้
สุขสันต์วันลอยกระทงค่ะทุก
ปูสาด อ่ะทุกคน
เดี๋ยวพาเดินชมวันละลุก่อน
ลอยกระทงแถวนี้แหละนะ
มาตั้งไกล
ออกฉากอ่ะเหมือน
เอาแม่ถือโทรศัพท์แม่ก่อนเดี๋ยวจะพาไลฟ์อันนี้ชมละลุก่อน
อ๋อมันลิเกออกฉาก
เดินทำบุญไป
กินมาเลย
ทำบุญ นี่ก็ทำบุญกฐินเอง
เดินทำบุญไปแล้ว 700
เอาเจ้าหน้าที่ปูสา
เพราะว่าเราเอาของเขาไปเราก็ทำบุญ
โอ้ดีแล้ว
ซื้อบูชามา
ดีแล้ว
โอนให้อาจารย์ 500บอกว่าอันนี้ขอบูชามา
จะเอาของที่ซื้อมาดีแล้ว
รู้เขาบอกเขาสื่อมาเอาของเขาไปต้องซื้อเขาไป บูชาเขาไป
ไปลงกระทงมือนี้
มาเมื่อกี้
เดี๋ยวจับ
เขาลอยกระทงใช่ไหม
สแตนบายจ้า
เอาเพลงอะไรสะพานบุญกระบอกเสียงนะคะ
แม่ชื่อเพลงอะไรนะที่ว่าเขาเอาไปแจกสุรพลน่ะเขาลิขสิทธิ์เดียวกับเพลง
ทั้งปู่ทั้งแม่ย่านะคะ
ที่เอาธิดานาคีอะไรนะ
ปู่ทำหน้าที่